สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้ไปข้างนอกอีกแล้ว ไปหาหมออีกแล้ว <laughs> เมื่อวานยายไปหาหมอไปเอ็กซเรย์นม ไปเอ็กซเรย์นม วันนี้ไปหาหมอ เรียกอะไร Frauarzt ตรวจภายใน เออ ตรวจภายใน เออ ตรวจภายในนั่นแหละเนาะ <laughs> เออ ติด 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 นึกว่าไม่ติด ติดด้วย ติดด้วย ลูกชายสุดหล่อ ไปเปิดประตู แฟนยายยังไม่ได้ เขาเรียกอะไร ตอนเราไปเราถอดไฟฟ้าออกนะ ปกติจะใช้รีโมทกด แต่ตอนเรากลับเราเอาไฟฟ้าออก ใช้มือเปิด ดูนี่ ดอกไม้ สวยไหม นี่ เนี่ย ดึงตัวนี้ออก ยังไม่ได้ไอ้นั่น นี่ ถอดตัวนี้ออก มันจะล็อกเข้ากับตัวนี้นะ นี่หน้าบ้านยายก็จะประมาณนี้นะคะ ไอ้ต้นสีเหลืองนี่ยายตัดออก ตัดลง เมื่อน่าจะเป็น 2 ปีที่แล้วอ่ะ นี่ แต่ก่อนมันสูงเนาะ ก็เลยตัดลง รั้ว มันก็เลยไม่ค่อยออกดอกเยอะ ตอนยายไม่มานู่นข้างในนู่น มันก็มีดอกคล้ายๆ สีเหลืองแบบนี้นะเนี่ย นี่ ไปอีกนี่ คล้ายๆ กันนี่ เต็มเลย เจ้าของไม่อยู่ มันบานหมดแล้ว โอ้ย หนาว พู มือไม้เย็นเลย <laughs> เพื่อน แวะซื้ออาหารไก่นะคะ
Guten Morgen.
มาซื้อที่ร้านโรงงานเขา มันจะถูกหน่อยนึงเนาะ เพื่อนยายไปเอาละข้างหลัง ซื้อมันฝรั่งนะคะ นี่ มาซื้อที่โรงงานเขาก็จะถูก พอดีหมอเขานัด 9 โมงเนาะ เรามามัน 8 โมงมาถึงเนี่ย ตอนนี้กำลัง 8 โมง มาเร็ว <laughs> กลัวรถสตาร์ทไม่ติด
Was ist das?
ยังมีเวลาอยู่ พี่เหมินมาหาหมอบ้านของเขา มาเอาใบสั่งยานะคะ ยายก็นั่งรอในรถ ไปหลายที่เลยวันนี้ เสร็จแล้ว แฟนยายก็จะพายายไปไว้ที่หมอ แล้วแกก็จะมาซื้อของตรงเนี้ย มาซื้อของอีก หมออยู่ด้านนู้น อยู่ตรงนั้นฝั่งโน้น
Die warten auf uns hier. Nichts los, überall ruhig. Auch beim Arzt war ruhig.
เนี่ยแฟนยายไปเอายายไปไว้ที่หมอรอตรวจ ก็กลับมาซื้อของจะได้ไม่ต้องรอเนาะ ตรงนี้ ไปตรงนั้นนะคะ กลับแล้วจ้า ดูดอกพรุนป่าเพื่อน โน่นหมู่บ้านที่ยายอยู่ ว่าจะมาเก็บกระเทียมป่ายังไม่ว่างเลย ข้างบ้านก็ยังไม่ว่าง เก็บในบ้านกินไปก่อน มันยังไม่โตเต็มที่ มันยังไม่โตเต็มที่ด้วยเพื่อนๆ อาทิตย์หน้าอาจจะได้มา อาทิตย์นี้งานเยอะ ได้กลับไปว่าจะเอาดินลงเพาะพริกเพาะมะเขือจะได้กินไหมเนาะปีนี้ เพาะช้า แฟนยายไปซื้อของรอ ไม่รู้ได้อะไรมามั่ง เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่บ้าน ได้อาหารไก่แล้ว เดี๋ยวไปรับโบนุ่นเจน มันฝรั่ง เดี๋ยวไปดูในบ้านได้อะไรมั่ง นี่นะคะ ได้มา ได้น้ำดื่มมา กระดาษชำระ อะไรอีกอะนี่ นม มัสตาร์ด มัสตาร์ด มัสตาร์ดอะไรนะ ยายเพิ่งรู้จักชื่อนะ <laughs> แซม แซม บ้านเขาเรียก อะไรนะ ขนมเค้ก ขนมปัง ไส้กรอก ซื้อแบบ แล้วอันนี้น้ำยา น้ำยาล้างจานในเครื่องเนี่ย แฟนยายเป็นคนไปซื้อนะอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นไส้กรอกตับแน่เลย Frische Leberwurst ไส้กรอกตับเหมือนที่ยายทำที่เมืองไทยเลยเนี่ย ได้มาแค่นี้ไป เดี๋ยวยายไม่รู้กี่โมงแล้ว วันนี้ว่าจะไปเตรียมเพาะผักนะ นี่ ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว แฟนยายกินแล้ว กินขนมปังกับไส้กรอกอะไรของเขาไป ยายจะทอดโครงไก่ ว่าจะตำส้มตำ ไม่กินหรอก กินโครงไก่เปล่าๆ นี่แหละเนาะ อันนี้กระต่ายนะคะ หมักไว้กินพรุ่งนี้ แฟนยายเป็นคนกิน ยายกินไม่เป็น มันแบบ มันยังไงอะ ไม่ชอบอะ เนื้อมันเหมือนอกไก่นะกระต่าย แต่ยายกินไม่เป็น จะทอดโครงไก่เนาะ เดี๋ยวขอทอดก่อนเด้อ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวจะไปเพาะต้นกล้าผัก งานยุ่งเลยช่วงนี้เพื่อนๆ อีกไม่กี่วัน อีก 3-4 วัน น้องชายแฟนยายก็จะมาหาทำกับข้าวเลี้ยงอีก ทั้งน้องทั้งหลาน ทั้งเหลน ทำน้ำจิ้มข้นๆ ชอบกินแบบนี้ น้ำจิ้มไก่ซื้อมาให้พี่หมื่น แต่ยายกินแบบนี้ ยายกินน้ำจิ้มบ้านนอกบ้านนอกเรา มา เสร็จแล้วเพื่อนๆ ข้าวร้อนๆ นี่ ไก่ทอดนะคะ โครงไก่ โครงไก่ ตบท้ายด้วยสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆ แช่แข็งไว้เพื่อนๆ นะ ยายขอกินข้าวก่อนเด้อเพื่อนๆ แค่นี้แหละ คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ เมียฝรั่งชนบทใช้ชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายต๊ะนะคะ น้ำองุ่นนี่